ใครไม่ดื้อยกมื
ใครไม่ดื้อยกมือ ใครเล่านิทานเป็นยกมือ
เรานิทานเป็นไหมลูก
ใครเล่านิทานเล่าให้พอฟังหน่อยเร็ว ใครจะเล่ายกมือใครจะเป็นตัวแทนเล่านิทาน
ใครจะมาเล่าเรื่องราวให้ท่านผอฟังคะ
ทุกวันนิทานให้ฟังทุกวันเลยเล่าสิ เดี๋ยว
น้องคุณ
เล่าครับ
น้องพอดี เล่านิทานให้ผอฟังหน่อยค่ะ
ยืนเลยครับ
ยืนเลยลูก
ตอนนี้มีช้างกับหนูออกมาจากในป่า ต่อไปก็มี เสือออกมากินช้าง
โอเคหยุดไหนใครอยากเป็นหนู แสดงแล้วแสดงเป็นหนูแล้ว ใครจะเป็นเสือ โอเค
ใช่และช้างก็มีงวงมาตี
โอเคเป็นไงต่อคะ
มันก็ตาย
ตายจบยัง
และมีปลาอยู่ใน น้ำ และมีจระเข้ ออกมากินปลากินงับเลย
ยากเลย
งับปลา และเป็ดก็มา จะ ตายหายไปเลย ทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์จะมาจับเป็ดไปย่างกิน
เอา เป็ดย่างพี่ไม้แน่เลย
แล้วหมาป่าก็มาฆ่าที่ร้าน และเขาก็กลับมาแล้ว เอ้าร้านหายไป
วันเดียวลูก
จบ และเครื่องบินก็ไป
น่ารักมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับเฮลิคอปเตอร์
เปิดได้ด้วย
เก่งๆเลย
ไป
เปิด
เอาเราต่อลูก
โอ้เก่งมากเปิดได้ด้วย
เปิดได้ด้วย
เยี่ยมมากค่ะ
เก่งมากเลย
เก่งมาก
เอาไว้ได้
บ๊ายบาย เก่งมากครับปรบมือให้เพื่อนด้วย เก่งมาก คนนี้เราอยากทำอะไร
อันนี้เปิดน้ำนะ
ไหนใครเต้นเป็นยกมือใครเต้น
พร้อมแล้วยืนตัวให้ตรงยืนตัวให้ตรงก้มหัวลงตบมือแปะผออยู่ทางไหน Are you ready? พร้อมนะคะเอาปีกเครื่องบินไว้รอเลยค่ะ พึมพึมพึมเครื่องบินจะพึมบนฟ้า แปงแปงแปงรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนมันอยู่ท้องรถไฟ ตึกตะตึกตึกตึกกระโดดแล่นได้ในน้ำต้องคลอ ตึมตึมตึมกระบีกระบึงบนฟ้า แปนแปนแปนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงปูน ตึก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 กระโดดแล่นได้ในน้ำต้องคลอ อ่ะนอนหลับตาเสีย อ่อนเพลียทั้งวัน นอนหลับแล้วฝัน เห็นเทวดา มาไล่มาไล่
ใครหลับแล้วยกมือขึ้น
ภูเขาโซ พอตื่นขึ้นมา ให้เด็กๆปั่นจักรยานค่ะ ปั่นตามจังหวะนะปั่น เอาตามเข้าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ ปั่นขึ้นภูเขาโอ้ยภูเขาสูงมากเลย ไปถึงยอดแล้วเอาลงค่ะ ตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ ตรงแล้วจ้ะมือวางไว้บนตัก ทำน่ารักน่ารักเสียจริงแบมือแล้วกำแบมือแล้วกำตบให้ดัง ตบให้ดัง แบมือแล้วกำแบมือแล้วกำวางไว้บนตักนั่นแหละวางไว้บนตักนั่นแหละ
ได้ได้
มันเป็นจิ้งหรีดตัวเล็กเห็นไหมจิ้งหรีดมันจะเป็นจิ้งหรีดตัวเล็ก
ไม่ใช่มันเป็นช้างช้างแปลงร่างไง
เป็นอะไร
ได้ไหมเป็นจิ้งหรีด
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไม
และมันนี่มัน
สมัยก่อนเรานอนกัน
คือหาง จิ้งหรี
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ดหางจิ้งหรีดมันจะตัวเล็กๆนิดหน่อย
เดี๋ยวพ่อถามถ้าเราไม่มีไฟฟ้าไม่มีหลอดไฟ มันจะเป็นยังไงกลางคืนเราจะเป็นยังไง
จิ้งหรีด มันจะมีและมันจะตาย
ทำไมถึงตาย
เพราะว่า และมันก็กลายเป็นหางจิ้งหรีด ใช่
ไม่ถ้าไม่มีไฟอ่ะกลางคืนเราไม่มีไฟเลยเราจะทำยังไง
แต่ว่าเราต้องเปิดไฟดูก่อน
มันไม่มีไงถ้ามันไม่มีไฟมันดับเป็นไงทีนี้
ใช่
น้องปาล์ม
ต้องอยู่ตรงนี้
น้องปาล์มครับ
แล้วถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ล่ะ
ไม่นอนน้องปาล์มไม่นอนครับ
น่าจะมีนะดวงอาทิตย์
นี่ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม รู้ไหมไม่รู้
นั่นแหละดวง
เป็นไง
เยี่ยม
แล้วมันก็จะกลายเป็นหางจิ้ง
ไม่ถ้าเราไม่มีข้าวกินเราจะเป็นยังไง
อด
ทำไมเราถึงจะไม่ตาย
มันได้ตายลงแล้วมันก็กลายเป็นหางจิ้งหรีด
เรากินอะไรแทนเราต้องกินอะไรแทน ไม่มีข้าว
ถ้าไม่มีข้าวกินอะไรแทน
คะ
ยากินไข่เจียว
ฮะ
นะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวกินอะไรได้อีกกินอะไรได้อีกยกมือได้
ไข่เจียว กินอะไรได้อีก
มันน่าจะกิน
กินอะไรได้อีกคะ
ตัวเล็ก
เหรอ
สีเขียว
สี
เก่งมากทำไมคนอื่นขี้อายขี้อาย
น้ำเงิน สีฟ้าค่ะ
คุณครูอยู่ทางไหน ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร พัดให้เด็กๆคุณครูจะบอกให้พัดให้เด็กๆจับกลุ่ม3คนค่ะ จับกลุ่ม3คนคนไหนจับกลุ่มได้แล้วให้นั่งลงคอยเลย จับกลุ่มได้แล้วนั่งลงคอยเลยค่ะ3คน3คน อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งตรงนี้1คน ตรงนี้มา อันนี้กลุ่มหนึ่งได้4คนเพราะว่าเหลือนะคะนั่งลงกลุ่มนี้นั่ง4คนเลยนั่งลงค่ะ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์ให้นะคะ นะคะ กอดอกไว้รอลูกเด็กๆนะ ให้8ผลแค่กี่ตัวคะ กี่ผลคะเลข8อันนี้เอาสับปะรด8ผลนะลูกนะ ตัวนะคะ2ตัว อันนี้4ตัวลูก4ตัวแค่
เลขหนึ่ง เลขสองถูกไหมคะถูกไหม ถูกไหมคะ เขาทำถูกไหมเลขสองที่สี่ไป
พี่ยังไม่ได้
เก่งมาก
คนไหนส่งแล้วมาวางตรงนี้ลูก เด็กๆนั่งบ้านตัวเองรอเลยนะคะ
เลขสี่
บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหน
นะ
แล้วเพื่อนที่ไหนนะไปมาช่วยกันอ่ะเพื่อนไหน นับลูกนับนับ
นับค่ะ
มานั่ง
เก่งมากปรบมือตัวเองลูก
Sit down. Sit down.
เช้าค่ะช่วงเช้าที่ก่อนที่จะทำกิจกรรมเป็นการฝึกสมาธิค่ะ ให้เด็กๆนะคะได้ ทำบุญทำบุญก่อนที่จะ ทำกิจกรรม ค่ะ แล้วก็ก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนก็จะมีการให้ นอนแล้วก็ค่อยอ่านนิทานให้ฟัง จะใช้สองช่วงค่ะ เพื่อให้เด็กๆมีกระบวนการคิด ค่ะยิ้มแก้ม ค่ะ ในการพัฒนานะคะเด็กๆก็นับจำนวนได้ค่ะก็จะมี บ้าน การพัฒนาการเขียนคำตัวเลข การนับตังค์ได้ แต่ว่าก็ยังเด็กก็ต้องสังเกต มีเด็กที่เป็นกล่องเรียนด้วย
กฎเกณฑ์ทำไมไม่ได้ล่ะ
ก่อนเกณฑ์ เป็น เด็กที่มาฝากไว้ก่อนแล้วเทอมหน้าแต่ว่าก็เราก็ลง จากผู้ปกครองว่าเทอมหน้าก็จะต้องเรียนอนุบาล2 การพัฒนาของการก็ได้
คือมันใช้คอมพิวเตอร์มามันก็เลยทำให้
ไปได้ เหมือนก่อนเห็นไหม ก่อนจะมีทาง
ถ้าทำเรียนต่อ
ครูฟ้าเห็นเด็กๆนั่งเรียบร้อย น้องพอดีครูฟ้าเห็นน้องพอดีนั่งที่ตัวเองค่ะ